ทีนี้มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองบอกว่า นายกกู้เงินจากนายขอจำนวน ห้าแสน บาท เป็นเวลา สาม ปี เมื่อครบกำหนดสัญญานายกได้ชำระ คืนพร้อมจ่ายค่าดอกเบี้ยทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ถ้านายกคิดดอกเบี้ยทบต้น ปีละ ปีละครั้ง จงหาอัตราดอกเบี้ยของการกู้ยืมเงินครั้งนี้ มาดูคิดทบต้น ปีละครั้ง คือคิดทบต้น หนึ่งครั้ง ต่อปี ถูกต้องไหม เขาใช้เวลา สาม ปี ดังนั้นได้คิดทบต้นไปแล้วกี่ครั้งคะ ก็คือเอาสามมาคูณกับหนึ่ง ตัวนี้จะได้ สาม ครั้ง เขาบอกว่า เมื่อครบสัญญา โจทย์นะ โจทย์บอกว่าเมื่อครบสัญญา สาม ปี เมื่อครบสัญญา สาม ปี เขาจ่ายค่าดอกเบี้ยทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ตัวนี้คือดอกเบี้ย ถูกต้องไหมคะ ตัวนี้ก็คือค่าดอกเบี้ย ดังนั้น เงินรวม เงินรวมของเรา มันเกิดจากเงินต้น บวกกับดอกเบี้ย ถูกต้องไหม ดังนั้น เงินรวมของเราจะเท่ากับเท่าไหร่คะ มันจะต้องเอาเงินต้น เงินต้นของเราก็คือ ห้าแสน บาท บวกกับดอกเบี้ย หนึ่งหกห้า ห้าศูนย์ศูนย์ เงินรวมที่เขาต้องจ่ายทั้งหมด เมื่อครบสัญญาก็คือ หกหมื่น ถูกต้องไหม หกพันห้าร้อย หกหมื่น เอ้ย หกแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถูกต้องไหมคะ โจทย์ถามอะไร เขาบอกว่า ถ้ากอคิดดอกเบี้ยทบต้นครั้งโจทย์ถามว่าจงหาอัตราดอกเบี้ยของการกู้ยืมเงินครั้งนี้ อัตราดอกเบี้ย เขาถามหาอัตราดอกเบี้ย แต่เรามีสูตรอัตราดอกเบี้ยต่อเลยคะ ต่องวด ก็คือสูตร I ซึ่ง I ของเราเท่ากับ square root ของ เอส เอ็น หารด้วย P ลบหนึ่ง ถูกต้องไหม อ่ะทีนี้กี่งวดนะ สามงวด ถูกต้องไหม เอส เอ็น คืออะไรคะ เอส เอ็น คือ หกแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท P ล่ะลูก P คือ ห้าแสน ลบหนึ่ง หนูจะได้อัตราดอกเบี้ยต่องวดมา กดเครื่องคิดเลขเลย กดเครื่องคิดเลข หกหกห้า ห้าศูนย์ศูนย์ หารด้วยห้าแสน อาจารย์หารผิด ห้าแสน อาจารย์จะได้เท่ากับ ข้างในรูท อาจารย์จะได้ หนึ่งจุดสามสามลบหนึ่ง ถอดรูทรากที่สามของ หนึ่งจุดสามสาม อาจารย์จะได้ อาจารย์จะได้ หนึ่งจุดหนึ่ง เอา หนึ่งจุดหนึ่ง ลบกับหนึ่ง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ดังนั้น I ของหนู I ของหนู I ตัวนี้ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ I ตัวนี้คืออัตราดอกเบี้ยต่อ อัตราดอกเบี้ยต่องวด ถูกต้องไหมคะ เราต้องการหาอัตราดอกเบี้ยต่อปี อัตราดอกเบี้ยต่องวดจะเท่ากับ อัตราดอกเบี้ยต่อปีหารด้วยจำนวนครั้งในหนึ่งปี ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นตัวนี้อัตราดอกเบี้ยต่อ งวด I จะเท่ากับอัตราดอกเบี้ยต่อปีหารด้วยจำนวนครั้ง ในหนึ่งปีเขา คิดปีละครั้งตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง อันนี้อาจารย์คูณกับหนึ่งร้อยเลยนะ อ่ะทีนี้ I ของเราคือ ศูนย์จุดหนึ่ง แก้สมการหา R R ของหนูจะได้ สิบ พอดี ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยต่อปีเขาคิด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้ก็คือข้อที่สอง ทีนี้เรามาดูข้อที่สาม ข้อที่สามบอกว่าในวันที่ลูกชายเกิด นายปรีชาได้นำเงิน สองหมื่น บาท ฝากบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์แห่งหนึ่ง ได้ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เอาเงิน สองหมื่น ไปฝากได้ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี คิดทบต้นทุกครึ่งปี จงหาว่าลูกชายเมื่อเขามีอายุครบ สิบแปด ปี เขาจะมีเงินในบัญชีที่คุณพ่อฝากให้เป็นเงินเท่าไหร่ คิดทบต้น ทุกครึ่งปี มันก็คือ สองครั้งต่อ หนึ่งปี ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ อาจารย์ขอหา n เขียนตรงนี้ หา n n คือ อันนี้เขาฝากเมื่อลูกชายเกิด เขาถามว่า เมื่ออายุครบ สิบแปด ปี เขาจะมีเงินเท่าไหร่ ถูกต้องไหมคะ สิบแปด ปี แล้วคิดทบต้น สอง ปีครั้ง ดังนั้น จะถูกคิด ดอกเบี้ยกี่ครั้งคะ ก็เอา สิบแปด มาคูณกับ สอง ก็เท่ากับ สามสิบหก ถูกต้องไหมคะ อาจารย์ขอหาอีกอันนึงก็คือ I I คืออัตราดอกเบี้ยต่องวด อัตราดอกเบี้ยต่องวดคือการนำอัตราดอกเบี้ยต่อปีหารด้วยจำนวนครั้งในหนึ่งปี อัตราดอกเบี้ยต่อปีคือ สี่เปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ มันก็คือ สี่ส่วนหนึ่งร้อย ถูกต้องไหม อาจารย์ทำแบบนี้กว่าเด็กๆงง สี่ส่วนหนึ่งร้อย กี่ครั้งต่อปีคะ สองครั้งหารด้วยสอง ตัวนี้จะเป็น สี่ส่วนสอง คูณด้วยหนึ่งร้อย อาจารย์ขอตัดตัวนี้ ตัวนี้จะได้เท่ากับ สองส่วนหนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เขาถามว่าลูกชายจะมีเงินในบัญชีที่คุณพ่อฝากให้เป็นเท่าไหร่ สูตรเดิมเลย สูตร เอส เอ็น สูตร เอส เอ็น ก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ P คูณอยู่กับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง N เอส เอ็น N คือ สามสิบหก P คือเท่ากับ สองหมื่น ถูกต้องไหมคะ I ล่ะคะ I คิดมาแล้วก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัวนี้ยกกำลัง สามสิบหก ในวงเล็บ หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง อันนี้ยกกำลัง สามสิบหก อันทีนี้กดเครื่องคิดเลขเลย หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลัง สามสิบหก จะได้ สองจุดศูนย์สี่ อาจารย์ปัดเลขนะ เอามาคูณกับ สองหมื่น หนูก็จะได้ สี่หมื่นแปดร้อย บาท ดังนั้นเมื่อลูกชายอายุครบ สิบแปด ปี เขาจะมีเงินในบัญชี สี่หมื่นแปดร้อย บาท สรุปให้หน่อย